สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมจะมาบอกวันที่กำหนดแจกเงินหมื่น ของผู้มีบัตรพลังประชารัฐกับคนพิการนะครับ เริ่มแจกตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 30 กันยายนนี้นะครับ โดย แจกตามเลขหมายบัตรประชาชนเลขตัวท้ายนะครับ เลขตัวท้ายที่เป็นเลข0นะครับ จะเริ่มแจก วันที่ 25 กันยายนนี้นะครับ และก็วันที่ 26 กันยายนนี้ จะเป็นเลข 123 นะครับ วันที่ 26 คือเลข 123 นะครับ ส่วนวันที่ 27 เป็นหมายเลข 4 5 6 และ 7 นะครับผมคือเลขท้ายบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ แจกอยู่ 4 วัน แล้วก็วันสุดท้ายวันที่ 30 ก็คือหมายเลขประชาชนที่ลงท้ายด้วย 9 8 และ 9 นะครับ 4 วันนะครับ ทุกท่าน 25 26 27 แล้วก็ 30 กันยายนนี้นะครับ 30 กันยายน พ.ศ. 2567 นะครับ เอาตามนี้นะครับ ก็เริ่ม มาทวนอีกครั้งว่าเริ่มแจกวันที่ 25 กันยายนนี้นะครับ คือผู้ที่มีหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ลงท้ายด้วย0นะครับ แล้วก็วันที่ 26เดี๋ยวดูนะครับ ผมมาดูทวนอีกรอบผมก็ ผู้ที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วย 1 2 3 นะครับ วันที่ 26 นะครับ ส่วนวันที่ 27 กันยายน เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย 4 5 6 และ 7 นะครับ และวันสุดท้ายคือวันที่ 30 หมายเลข ลงท้ายด้วย 8 และ 9 นะครับ ทุกท่านสามารถที่ ไปกด เงินนะครับ แต่ว่าทุกท่าน ที่จะได้รับก็คือท่านต้องผูกพร้อมเพย์นะครับ โดยผูกพร้อมเพย์ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วไปถ้าว่าวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็ไป ถ้าเรา ทำไม่เป็นนะครับ เราก็ไปที่ธนาคารบอกได้ทุกธนาคารบอกว่าผูกพร้อมเพย์ให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าคนไหนทำเป็นก็ผูก โดย ผูกด้วยตัวเองเลยนะครับ โดยมีบัตร ATM แล้วก็ไปตู้ ATM นะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมก็ได้ทำคลิปแล้วล่ะ ก็กดอื่นๆ มันจะมีบอกผูกพร้อมเพย์ท่านก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เลขบัญชีของธนาคารนะครับ มันพอ รัฐบาลโอนเงินเข้า ทุกคนใช้บัตรพลังประชารัฐก็จะรู้นะครับ เพราะว่าต้องใช้อยู่ทุกเดือนเดือนละ 300 นะครับ ก็พอยิงเข้าบัตรเลขที่ประชาชนแล้วมันก็จะเข้าเลขที่บัญชีเรา เราก็ถอนเงินมาใช้ได้เลยนะครับ เอาตามนี้สั้นๆนะครับ กำหนดวันออกมาแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมขอบคุณครับ